ยาลาในก่อ
วันนี้เราอยู่กับนุกนั่นเอง
เอายาลาในก่อ
เรา
ยาลาในก่อยาลาในก่อ
อยู่กับ เราอยู่กับ DJ Gamer TV นะ
นะฮะนะฮะ ก็คือนะฮะ
โอ้โห
จากการที่ห่างหายกันไปนานก็คือ พื้นที่เต็ม
เย็ดเค
ข้อมูลลดลบลงคลิปไม่ได้ รอหลายวันแล้วคลิปมันไม่ลงก็คือก็เลยเลิกตัดสินใจ ประกาศประกาศนะครับ ประกาศ ขาย channel นี้ พร้อมปก channel พร้อม พร้อมอะไรวะ พร้อมรูป channel นะครับ แล้วก็พร้อม skin ที่ผมใช้อยู่ ขาย นะครับ
10 ล้าน
ขาย20ทูนะครับ เอาแค่นี้พอ ใครสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับไลน์ก็เดี๋ยวไลน์จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นได้นะครับ โอ้ย
นี่กูถามจริง มึงเล่นมาขาหรือว่ามึงมาขาย channel วะเนี่ย
มึงก็เอาไปสิก็กูมาขาย channel ด้วย ก็คือแบบว่า
เดี๋ยวมึงจะไม่ทำแล้วใช่ไหม
กูนี่ โคตรโกรธเลยนะครับผมนี่
ใช่ไหม
กูคือแบบว่า กูนี่ นั่งถ่ายมาต้องสองรอบ คือแบบว่าไอ้เจนี่ มันไปนู่นไปนี่ ตัดต่อคลิปปุ๊บ จบคลิปแม่งเลยโอ้โห กูนี่โคตรเซ็งอ่ะ โคตรจะเซ็งอ่ะกูอ่ะ
มึงบ้าขนาดนี้เลยวะ มึงบ้าหรือมึงโง่อะนุก
กูเป็นคนเว้ย กูไม่ได้บ้าไม่ได้โง่
โอ้โห
คือแบบว่า กูนี่โคตรเซ็งอ่ะ โคตรจะเซ็งอ่ะกูอ่ะ
ถ้า กู
ตามมาสิครับ
ถ้าจิมฆ่าจริงไหมน่ะ
ค่ายจริงครับ
ถุย พูดเล่นพูดเล่นถุยพูดเล่นก็พูดมา
พูดด้วย
ฮ่าเขาจะขาย channel
กูพูดความจริงครับกูพูดความจริงครับ กูขาย channel จริงๆครับ กูขายอ่ะ
เฮ้ยใครวะ
ขายที่ไหนล่ะ
ยิงเลยยิงเลย
จริงครับ กูขาย
ใครตัวแดงวะ
ก็คือถ้ามีเสียงใครใครตัวแดงก็คือ น้องคุณเจเจนะครับ เขามายุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วนะครับ
ไอจี้เหรอ
มึง เร็วไอเจตามมา
มึงอะ จะพึ่งอยู่วะไม่พึ่งรีบร้อน
รีบรอครับต้องรีบครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีไม่ตามมาครับ ไปแล้วไหมอยู่แล้ว โอ้โหมึงนี่ช้าจริงๆนะครับ
อย่ารีบร้อน บอกตรง
ต้องรีบ เฮ้ยเจอถ้ำไปแล้วครับ เจอเหมืองนะครับ
เฮ้ยกูเจอไอ้แดงว่ะ
มันเหมือนยังไงถามจริง
นี่ไงฝั่งเนี้ย
โดดนะแย่
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยอย่าขี้
โคตรโหดเลยกูโดดเลยอะ
มึงขึ้นมาให้ได้ด้วยไอ้ห่า
อุ้ยเหี้ยลึกว่ะ
มึงกูบอกให้มึงลงขึ้นมา ไม่ได้บอกให้มึงลงไป
โอ้โหมึงนี่เทพจริง
โอ้โอ้แหลก ผมนี้แหลกถึงก็แหลก
แดกตูดเลย
แหลกกินตู้
เออ เหงา เอื้อถ้าตาย
โอเคกูจบคลิปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวกูจะทำเป็นหนังครับ
ขอบใจมากที่วางไว้ให้กู
เดี๋ยวมากูจบคลิปแล้วนะจ๊ะ
เอ้ยขอไอ้ที่มันถืออยู่นั่นอะ
เดี๋ยวกูจบคลิปก่อน
ทำไม
เอ้ยเดี๋ยวกูทำหนังโอเคนะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบกด sub แต่ใครจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เรื่องขาย channel นะผมพูดเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าผมลงคลิปนี้เสร็จนะครับผมก็จะทำเป็นหนังเรื่อง ไอ้นั่นนะเพลงเขาเข้าก่อนเขาก่อนก็คือเพลงของบี้เดอะสกานะครับผมจะเอามาทำนะครับบ๊ายบายใครชอบกดไลค์บ๊ายบาย ไปแล้วครับ